สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาวเพจหอยกระปูบ้านเฮาทุกคนนะคะ บรรยากาศตอนแลงๆเนาะ แลง 4 โมง 5 โมงแลงเนาะค่ะ ยังแดดแบบแดดเลยนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยร้อนเนาะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 23 24 องศานะคะ มื้อนี้แอร์จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเบิ่งสวนผักน้อยๆของแอร์เนาะ ที่ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้อยู่ Finland เนาะ ว่ามีอีหยังแหน่ อาจสิมีหญ้าหลายกว่าผักนะคะ <laughs> แต่ว่าก็เอาออกแหน่จักหน่อยแล้วล่ะ มาเบิ่งค่ะเดี๋ยวว่ามีหยังแหน่เนาะ แล้วก็มื้อนี้แอร์สิเก็บต้นหอมกับเก็บอันผักอันเรดิสนะคะ เห็นมันเป็นหัวแดงๆนะคะ ไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนผักน้อยๆของแอร์เนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะ มีอันผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งไทยเฮานี่แหละค่ะ ผักบุ้งจีน มันบ่ค่อยใหญ่เนาะ สลัดนะคะ มีสลัดน้อยนึง ขอบๆนี่จะเป็นอันปลูกมันฝรั่งนะคะ เพิ่งเคยปลูกเป็นเทื่อแรกเนาะ ก็เพิ่งเกิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นเบี้ยดอกดาวเรืองนะคะ อันนี้เป็นอันเรดิสนะคะ เป็นหัวละ แต่บ่ฮู้ว่ามันกินได้หรือยัง แต่ว่ามันก็หัวใหญ่แหน่จักหน่อยแหละเด้ นี่ เกิดหัวละ หม่องนี่อันหว่านกะเพรานะคะ กะเพราอันบ้านเฮานะคะ มันบ่เกิด แล้วก็ตรงนี้หว่านพริก เบี้ยพริกก็เกิด เกิดดีคือหยังนี่ค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิใหญ่บ่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวัน นี่ค่ะ ใหญ่แบบเร็ว อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว แล้วก็อันผักหอมบัวบ้านเฮานะคะ แต่ผักชีลาวอยู่นี่เขาเจ้าก็ใส่คือกันนะคะ กำลังจะถอนหญ้าออกนะคะ นี่กำลังใหญ่ แต่อันนี้หญ้าหลายกว่าอันผักนะคะ กำลังจะถอนออก ผักบัว ผักชีลาว เขาเจ้าก็ใส่คือกันนะคะ ผักชีลาว เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพี้เนาะ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีเรดิสคือกันค่ะ จักคืออีหยังคือปลูกหลายแท้บุนี่ บักหลายหนึ่ง เดี๋ยวสิเก็บไปเฮ็ดแนวกิน ผู้ใดมีเมนูแนะนำสำหรับเรดิสก็แนะนำมาได้เด้อค่ะ เห็นในอันคลิปหนึ่งเขาเจ้าบอกว่าเอาไปตำนะคะ เอาไปตำคือส้มตำนี่ว่าซั่น เดี๋ยวจะลองเบิ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็สลัดนะคะ อันนี้แอร์บ่ฮู้ว่าต้องถอนอันไปแยกบ่นะคะ <laughs> หว่านหลายโพดเนาะ เกิดแบบหลาย ข้างในก็จะเป็นเรดิส แล้วก็เป็นถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาต้องหาไม้มาอันเฮ็ดข้างให้มันเนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ อ้อ บ่แม่นสลัดอีหยังก่อ แครอทค่ะ เดี๋ยวมาเก็บเรดิสนำกันเลยนะคะ อันนี้จะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ มื้อนี้แอร์เพิ่งตัดหญ้าไป ตัดหญ้าเองเทื่อแรกนะคะ อาจสิยังหกๆแหน่จักหน่อย แต่กะพอเบิ่งได้ <laughs> คิดว่า อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้ก็เป็นดอกหญ้านะคะ แต่ว่าแอร์เสียดายก็เลยจ่งไว้เนาะ เพราะว่ามันสวยงาม นะคะ ทางพุ้นก็ดอกหญ้าเด้ แต่ว่ามันหั้นเป็นดอกงามเนาะ นะคะ บรรยากาศรอบๆบ้าน ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ มีแดดแล้วก็บ่ค่อยหนาวเนาะ มีแดดแล้วก็บ่ค่อยหนาว เดี๋ยวเลยพามาเบิ่งต้นเบอร์รี่ดีกว่า อันนี้เห็นในคลิปคือกันนะคะ เป็นหมากอีหยังก่อ กูสเบอร์รี่บ่ มันจะเป็นหมากเปรี้ยวๆเนาะ ณ ตอนนี้เนาะ แอกินเบิ่งละ แอสิเก็บไปตำ แถวนี้ก็จะเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นไวท์เบอร์ แฟนบอกว่าเป็นไวท์เบอร์รี่ว่าซั่น เป็นแนวนี้ กล่องมันคือบ่อันนี้วะ เป็นไวท์เบอร์รี่ นี่ ดกแฮงค่ะเพื่อนๆ เป็นผุ่มเป็นพวงอยู่ เพิ่งใส่ปุ๋ยให้มันใหม่เนาะ ปีก่อนๆนี่มันเกือบตายไปแล้วนะคะ ถ้าจางจั่งซี้ เฮากะถอนออกแล้วกะ มันก็เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เนาะ ปีหน้าน่าจะต้นใหญ่กว่านี้เนาะค่ะ นี่ แบบดก อันนี้ก็จะเป็นต้นพลัมนะคะ ต้นพลัม เนี่ยบ่เห็นสำหรับ ต้นแอปเปิลก็มีนำเขาอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้อายุหลายหลายปีแล้วนะคะ ต้นนี้ มาค่ะ มาเก็บต้นผักบัวไปใส่ผัดแล้วก็เก็บเรดิชไปกินดีกว่าเนาะ มาเลยค่ะ เก็บอีหยังก่อนเนาะ เก็บผักบัวก่อนดีกว่า ลกเอาเลยบ่ฮึ ถ้าลกเอาเลยก็ดีได้แล้วเนาะ เอาสักสองหัวต้นก็พอ แต่ว่าจะลิใบมันไปกินเอาวะ ถอนไปเลยดีกว่า ชูด ข้างในเป็นหัวอยู่ค่ะเพื่อนๆ เอาหัวเดียวก็พอ เอาไปใส่ผัด เอามาเก็บเรดิช เรดิช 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 เก็บเอา อยู่ไสเนาะ อยู่นี่ดีกว่า โอ้ย อันนี้มันหนาโพดมันค่ะเพื่อนๆ มันบ่เป็นหัวเลย มันหนาแฮง เนี่ย <laughs> บ่เป็นหัวให้เลยแหม หม่องใดมันหนา มันบ่เป็นหัว แต่หม่องใดมันบ่หนา มันก็เป็นอยู่ ไอ้ก็จุ่มใส่แล้วเนาะ น่าจะกินได้แล้วแหละ มันเป็นหัวน้อยๆ อะ ไว้ไหม อันใดมันถี่ก็บ่เป็นหัวเนาะ โห จั่งซี้แบบปลูกเม็ดละ หลุมละเม็ด หลุมละเม็ดจั่งซี้น่าสิดีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันบ่มีพื้นที่เนาะ นึกว่ามันสิ เนี่ย ก็เป็นหัวน้อยๆ หรือว่าต้องจับมาแยก หัวใดน้อยเอาไว้ก่อน <laughs> หัวที่ใหญ่ล่ะ โอ้ย ซุมนี่ตินี่ ถอนออกก่อนจักหน่อยซั่น มันสิบ่ใหญ่ เนี่ย หัวบ่ใหญ่เลย <laughs> หัวบ่ใหญ่ก็กินโลด ถ้าถอนออกมันสิเป็นหัวให้บ่วะ มันถี่หลายมันบ่ลงหัวเนาะค่ะเพื่อนๆ เนี่ย <laughs> จุ่มนี่แอบหว่านจุ่มใส่เลยนี่ บ่เป็นหัวให้เลย ถอนออกจักหน่อยก่อนซั่น หญ้าก็มีเนาะค่ะเพื่อนๆ หญ้าก็หลาย อันนี้หญ้าเด้อ ปึ๊บ โอเค ได้หลายเติบแล้วนะคะนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดแนวกินกัน โอเคค่ะ ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นแรดิชสดๆจากสวนนะคะ มันเป็นหัวน้อยๆเนาะ แอก็บ่ฮู้ว่ามันพอกินหรือยัง แต่ว่าลางหัวมันก็แตกแล้วจั่งซี้แหมค่ะ น่าสิกินได้แล้วแหละเนาะ มันเป็นหัวสีแดงๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะว่าแอสิเฮ็ดเมนูหยังจากแรดิชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแรดิชที่เก็บมาเนาะ แอก็ล้างทำความสะอาดแล้ว แต่ว่าทันได้ตัดฮากมันเนาะ ก็เห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เพิ่นเอามาตำ แต่ว่าเพิ่นเอามาตำแทนบักหุ่งเนาะค่ะ แอก็เลยว่าจะตำใส่บักแตงลองเบิ่งนะคะ บ่ฮู้สิกินได้บ่เนาะ นี่เป็นเครื่องอุปกรณ์ตำส้มตำนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ เทียมเนาะ ใส่พริกแค่อาจจะหน่วยเดียวนะคะ ไปใส่หมากแตงก่อนค่ะ หมากแตงก่อน นี่เป็นแรดิชนะคะเพื่อนๆ หั่นแนวใดดีฮึ อ๋อนอนค่ะ หั่นเป็นสี่แฉกดีกว่า โอเคค่ะ เห็นไหมเรา ลองตำเท่านี้ก่อนนะคะ ว่ามันสิแซ่บบ่ ปลาร้าลงไป หอมกลิ่นบักนาวค่ะเพื่อนๆ ชิมอีกรอบ เดี๋ยวที่เหลือก็สิเอามากินกับนะคะ กรอบๆค่ะเพื่อนๆ เก็บ สดๆใหม่ๆจากสวนนะคะ โอเค ใช้ได้ค่ะ แซ่บๆ เพราะจะเป็นอันปลาร้าเนาะ แซ่บเบิด พริกใส่แค่หน่วยเดียวก็เผ็ดนะคะเพื่อนๆ ใส่จานน้อย ใส่จานน้อยๆดีกว่า เพราะว่าอัน ตำนิดเดียวนะคะ ขันทดลอง ก็ถือว่า ใช้ได้นะคะ อันบ่ได้ใส่ชูรสนะคะ เพราะว่าบ่มี <laughs> ไม่มีชูรสนะคะ ตอนนี้ก็แซ่บอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะแซ่บอยู่เด้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตำหมากแตงใส่แรดิชเนาะ แซ่บไปอีกแบบเด้อค่ะ กินเล่นๆก็แซ่บเด้อค่ะ มันจะมีรสเผ็ดๆจักหน่อยนะคะ แล้วก็กรอบๆหวานๆนะคะ ลองชิม ชิมอีกรอบ <laughs> แซ่บเนาะค่ะ นี่ค่ะ หวานกรอบ ก็ถือว่าแปลกๆ แซ่บๆ ไปอีกแบบนะคะ มันจะกินเป็นหน่วยเลยก็ได้เนาะ ปลูกเองกินเองเลยค่ะ หน่วยน้อยๆ นี่แฮ่งหวานนะคะ มื้อนี้กะแอร์ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอไปกินอันข้าวแลงก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 6 โมงนะคะ กินข้าวก่อนแลงนะคะ <laughs> กะผู้ใดมีเมนูแนะนำสำหรับแรดีชหรือว่าเมนูอื่นๆ นะคะ กะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ